เออให้กูรักพูดก่อน
ต่างคนต่างสมัครใจนะ
เออให้กูรักพูดก่อนเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง เอากูรักพูดก่อนเอากูรักพูดอ่ะสามพร้อม
โอเคนะห้าม
ครับผมพร้อม
ยังพร้อมยัง
มวยสากลนะห้ามเตะห้ามศอก
แล้วพร้อมแล้วครับ
อ่ามึงถามกูรักสิพร้อมยังมึงก็กด อ่ะ
เออ เออเข้าไปหมอไปเออ
เรียบร้อยซ้ำสิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดูกันให้ดี
รอรับอยู่รอรับอยู่รอรับอยู่
ตัวเหรอ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกมาหน่อยออกมาหน่อยเอามือนี้ออกมาหน่อย
เออ เออไม่มีขอโทษนะโถนี่มันมวยเว้ย นี่มันไฟครับ ออกแรงหน่อย
อย่าหมุนอย่าหมุนตัวอย่าหมุนตัว
โทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย มือล็อก เอ๊ะตัวแต่เวลาว่าหลุดท่อนไปยก
โอ้ทำเหี้ยอะไรวะ มึงเริ่มมาเก็บกันนี่
ต่อยเสร็จก็ขอโทษกันครับ
ไอ้ตัวนึงตัวคู่นี้สุภาพมากเพราะงั้นเลย
คุณนี้สุภาพกันนะครับต่อยไปโทษไปครับ
ครับผม เอาของจริงหน่อยดิโห เออ เออ
เจ๋งมาก
เออ
เยี่ยม เยี่ยม เจ๋งมากสองมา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 
เออ
เยี่ยม เยี่ยม
เอออย่างนั้นแหละเออ
เยี่ยม
เออ
เข้ามา
เออ รู้สึกว่านัดจะได้หลายดอกแล้วนะ
เฮ้ยเมาเมาเมา
สองสองไม่สองไม่เอา
เมา
ห้ามสอกห้ามศอกห้ามหมุนห้ามหมุนห้ามหมุน
อ๋อ
ห้ามหมุนห้ามหมุน
พอน อ่าพักยก
อ่ะพักยกพักยกพักยกครับพักยก เอาวะ
นี่มันมวยแล้วเว้ย
พี่ยิ้มสิ
นี่มันมวยแล้วเว้ย
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ต่อยเสร็จค่อยคุยกัน
แตก
ต่อยเสร็จค่อยคุยกันโถ
ตอบไม่ได้
แป๊บนึงค่อยต่อ
ตอบตอบไม่ได้ แตกไปแล้วครับไหวไหม
ไปไม่พอเลย ไปไม่พอยัง
ดูเช็คหน่อยครับเช็คหน่อยครับ
เอาละจับหน่อยเอาละจับหน่อย
ไหวไหม
ไหวดิแต่เราบอกยังนี่ว่า
ไหวไหม
นี่ฮะ
ไหวไหม
อ๋ออ๋อผมเข้าใจผิดอะไรเพราะกรรมการเขา
ไหวไหมไหวไหม
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ข้างล่างข้างบนครับเอาไหวจัดไป
ไหวไหม ไหวไหม ชก
ไหว
ไป เออ ดี ดีดีดี ดี ดี ดี
เข้ามา
ไป
เข้ามา
ดี ดี
ผ่านแล้วโดนแล้ว ใจเย็นใจเย็น
ดี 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 อย่าแล้วพอกัน พอดีหมดยกพอดี ยกสุดท้ายเดี๋ยว
โอ้ย
ยกแขนยกแขน
ไอ้ชวนชวนนมหน่อยชวนนมหน่อยชวนนมชวนนมหน่อยชวน
ประมาณนาทีตรงนี้นาทีอยู่นะ
อ๋อยกแขนยกแขน
นมชวนนมหน่อยเออ
ยกแขนยกแขน
อ่ะ
เดี๋ยวยกสุดท้าย
อ่ะ
เหนื่อยไหม
ครับ
เดี๋ยวยกสุดท้าย
ไฟสุดท้ายครับไฟสุดท้าย
ตังตาเลยอะพี่เดียว
โทษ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 
ครับครับครับ
เอ้ยชกเสร็จเขาขอโทษ โอเคยัง
มา
กรรมการ
เอายังเอายัง เห็นนะสุดท้ายนะเอา
สุดท้ายนะ
ลำตัวเหรอ
ดีดีอย่างนั้นดี ดี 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 ดีแหวกเข้าไปเออแหวกเข้าไปเออแหวกเข้าไป เออ ก็ระวังรถด้วยหน่อย ระวังรถ เออ เวลาเหลือหนึ่งนาที สิบห้า สี่ สี่
เขาเป่าว่ะ
สิบ
เบอร์ไป
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม
น้ำตาไหลเลยเฮีย
โอเค
เอากรรมการว่าไง
เสมอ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 
เป็นไง ใจทั้งคู่นะ
เสมอครับผม
เออใจทั้งคู่เว้ย
ครับมากินเหล้ากันต่อครับผมจบหน้าผู้เข้า
เป็นไง
เจ๋ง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 
แข่งขัน
ดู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 นักสู้หน่อยนะนักสู้มองกล้องเลยเป็นไง
นะครับ
โอ้สีสำโรงไฟขับ
ยกบัตรดิยกบัตรดิ
ครับมีแต่รอยยิ้มนะครับ
สีสำโรงไฟขับ เออเป็นไง
กรรมการยิ้มด้วยได้ไหม
รู้สึกดีไหม
กรรมการยิ้มหน่อยอ่าบริจาคยิ้มสักนิดนะฮะ
รู้สึกดีขึ้นไหม ฮะเป็นไง